หนึ่งในยุทโธปกรณ์ที่เข้าระงับเหตุซึ่งเป็นที่น่าสนใจของหลายคน นั่นก็คือเฮลิคอปเตอร์แบบ KA-32 ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ซึ่งถูกจัดหาเพื่อใช้ในการระงับเหตุเพลิงไหม้โดยเฉพาะ ภาพของเฮลิคอปเตอร์สีส้ม2ใบพัดที่วิ่งฝ่ากลุ่มควันดำทะมึนที่ลุกโหมอย่างหนักหน่วงเข้าไปดับเพลิงทำให้หลายคนอยากรู้จักนักบินผู้กล้าฝ่าควันพิษเพื่อภารกิจสำคัญในครั้งนี้ กองทัพเรือจึงได้แสดงความยินดีกับอดีตทหารกองทัพเรือร้อยโทกิตินันท์กันทพนมนักบินทหารบกซึ่งคือหนึ่งในฮีโร่นักบินฮ.KA-32 ในภารกิจดับเพลิงโรงงานผลิตเมล็ดโฟมย่านกิ่งแก้ว ในวันที่ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมาเพจกองประชาสัมพันธ์สำนักงานเลขานุการกองทัพเรือได้โพสต์ภาพพร้อมแชร์เรื่องราวว่ายินดีกับเส้นทางชีวิตสู่นักบินทหารบกแต่ไม่ลืมกำเนิดจากกองทัพเรือของร้อยโทกิตินันท์นักบินฮ.KA-32 ในภารกิจดับเพลิงโรงงานผลิตเม็ดโฟมย่านกิ่งแก้วโดยระบุว่าจากเหตุเพลิงไหม้โรงงานผลิตเม็ดโฟมย่านกิ่งแก้วในพื้นที่สมุทรปราการซึ่งหลายฝ่ายต่างบูรณาการและระดมสรรพกำลังเข้าระงับเหตุจนสถานการณ์ต่างๆคลี่คลายด้วยความเสียสละทุ่มเทแม้จะเหน็ดเหนื่อยสักเพียงใดรวมถึงการสูญเสียผู้กล้าที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแม้แต่เพียงเศษเสี้ยวหนึ่งในยุทโธปกรณ์ที่เข้าระงับเหตุซึ่งเป็นที่สนใจของหลายคนนั่นคือเฮลิคอปเตอร์แบบ KA-32 ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่ถูกจัดหาเพื่อใช้ในการระงับเหตุเพลิงไหม้โดยเฉพาะ สืบจากข่าวรายงาน